ในช่วงประวัติศาสตร์ ห้าร้อย ปีของทั้งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงนั้น การบวงสรวงสวรรค์และอธิษฐานให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั้น ถือเป็นพิธีกรรมที่จักรพรรดิทุกพระองค์ต้องทรงประกอบด้วยตนเอง ส่วนสถานที่บวงสรวงสวรรค์นั้นก็คือหอฟ้าเทียนถานในปักกิ่งนั่นเอง กล่าวได้ว่าหอฟ้าเทียนถานในกรุงปักกิ่งได้สะท้อนให้เห็นถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ของสถาปัตยกรรมของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีสันตัวเลขและรูปทรงก็ล้วนแต่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดและแฝงไว้ด้วยความหมายมากมายค่ะ ในจิตใจของชาวจีนสมัยโบราณ โดยเฉพาะผู้ปกครองนั้น ฟ้าหรือสวรรค์เป็นความสูงส่งที่ไม่มีสิ่งใดเทียบเคียงได้ ซึ่งผู้ปกครองจะเรียกตัวเองว่าเป็นเทียนจื่อ หรือที่แปลว่าโอรสสวรรค์ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับคำสั่งจากสวรรค์ให้มาปฏิบัติภารกิจ นี่ก็เป็นอุกกาบาตเจ็ดลูก ที่เล่ากันว่าพุ่งมาจากท้องฟ้าและมาตกที่หอฟ้าเทียนถานนั่นเอง อุกกาบาตเหล่านี้มีรูปทรงที่ดูเหมือนยอดเขาเจ็ดยอดของภูเขาไทซาน ซึ่งสื่อถึงอำนาจของจักรพรรดิจีนได้ชัดเจนที่สุด เอ นับไปนับมา ทำไมมีก้อนหินแปดก้อนล่ะคะ สาเหตุก็คือจักรพรรดิเฉียนหลงของราชวงศ์ชิงคิดว่า แม้ว่าบรรพบุรุษของพระองค์จะเป็นชาวแมนจูที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนก็ตาม แต่พวกเขาก็ควรมีฐานะสำคัญอยู่บนยอดเขาไทซานด้วย ดังนั้นจึงแอบวางก้อนหินก้อนเล็กเพิ่มอีกหนึ่งก้อนนั่นเอง จักรพรรดิเฉียนหลงถือเป็นหนึ่งในจักรพรรดิองค์ที่สำคัญที่สุดในสมัยโบราณของจีนค่ะ การที่จักรพรรดิเฉียนหลงให้ความสำคัญต่ออัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ของพระองค์ในหอฟ้าเทียนถานนั้น ก็แสดงให้เห็นว่าหอฟ้าเทียนถานมีความหมายสำคัญอย่างยิ่งในสมัยโบราณของจีน และโดยเฉพาะสำหรับผู้ปกครองค่ะ เมื่อคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จักรพรรดิหยงเล่อของราชวงศ์หมิง เริ่มก่อสร้างหอฟ้าเทียนฐาน ปัจจุบันก็ได้ผ่านกาลเวลามากว่า หกร้อย ปีแล้ว หลังจากสร้างเสร็จแล้ว ได้ปลูกต้นไซเปรสทั่วบริเวณหอฟ้า ซึ่งตอนนี้มีต้นไซเปรสโบราณมากกว่า สามพันห้าร้อย ต้นเลยทีเดียว ต้นไซเปรสโบราณที่กระจายอยู่ทั่วหอฟ้าเทียนฐานเหล่านี้ ถือเป็นสักขีพยานของหอฟ้าเทียนฐานที่ผ่านลมผ่านฝนมาเป็นเวลายาวนานกว่า หกร้อย ปี ถ้าเปรียบเทียบกับการแบ่งรุ่นของผู้คนแล้ว ที่นี่ก็มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า รุ่นรวมกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนหอฟ้าเทียนฐานก็เปลี่ยนจากเขตต้องห้ามของวัง มากลายเป็นสวนสาธารณะที่เปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมได้แล้วค่ะ โดยต้นไซเปรสเหล่านี้จะปลูกโดยเว้นระยะห่าง ห้า เมตร เรียงเป็นแถว ดูเหมือนเป็นกองทหารที่เข้าแถวอย่างเรียบร้อย เฝ้ารักษาดูแลหอฟ้าเทียนฐานตลอดช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา สร้างบรรยากาศอันลี้ลับที่ทั้งเคร่งขรึมและมีความกลมเกลียวระหว่างสวรรค์และมนุษย์ การบวงสรวงสวรรค์และอธิษฐานให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่การเสด็จมาเซ่นไหว้ตามใจจักรพรรดิพระองค์เดียวเท่านั้น เครื่องสังเวยที่ใช้ในการเซ่นไหว้บูชานั้น จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของสมัยโบราณอย่างเคร่งครัด จำเป็นต้องเตรียมสิ่งของที่มีค่า ทั้งหยก ผ้าไหม และเงินทอง โดยต้องเตรียมให้ถูกต้องตามข้อกำหนด ทั้งในแง่ของประเภท ขนาด จำนวน และคุณภาพ และยังต้องมีสัตว์นานาชนิด อาทิ วัว แกะ และหมู นอกจากนี้ยังต้องมีเหล้า ผลไม้ อาหารหลายอย่าง เพื่อทำเป็นเครื่องเซ่นไหว้ และต้องวางอยู่บนตำแหน่งในแท่นบวงสรวงตามกำหนด โดยเฉพาะสัตว์นั้นกำหนดให้เชือดและแปรรูปก่อนการประกอบพิธีบวงสรวงทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจในความสดและความเรียบร้อยของมัน เพราะฉะนั้นในหอฟ้าเทียนฐานจึงมีสถานที่สำหรับเตรียมสัตว์สังเวยเพื่อประกอบพิธีบวงสรวงโดยเฉพาะสองแห่ง นั่นคือโรงฆ่าสัตว์เหนือและใต้ และห้องครัวเทพเหนือและใต้ แม้ว่าในพื้นที่จะเตรียมเครื่องสังเวยเพื่อเซ่นไหว้บูชา แต่ก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของระบบขงจื่อและความเชื่อของจักรพรรดิ โดยขงจื่อกล่าวไว้ว่า สุภาพชนพึงห่างไกลจากห้องครัว ดังนั้นทั้งจักรพรรดิและสถานที่เซ่นไหว้บูชาอันศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องห่างไกลจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดเหล่านี้ค่ะ ในโรงฆ่าสัตว์เหนือ สัตว์จะถูกเชือดและล้างให้สะอาด และส่งต่อไปยังห้องครัวเทพเหนือเพื่อแปรรูปอีกครั้ง ต่อจากนั้นจะถูกส่งไปยังตำหนักฉีเหนียนเตี้ยน โดยปกติแล้วกิจกรรมบวงสรวงจะจัดขึ้นในช่วงเช้ามืด จึงจะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมในยามค่ำคืนของวันก่อน จินตนาการได้ว่าในยามดึกที่ฟ้ามืดลมหนาวนั้น สัตว์หลายสิบตัวถูกฆ่าตายที่นี่ และนำไปตุ๋นและต้ม เรียกว่าเป็นการบวงสรวงเลือดเลยก็ว่าได้